Mercedes-Benz E 250 CGI นะครับก็เป็น EP ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับในการ service เกี่ยวกับระบบหม้อน้ำท่อยางต่างๆนะครับระบบหล่อเย็นในทุกจุดเลยนะครับรวมถึงรายละเอียดของบริเวณท่อน้ำข้างเครื่อง กระป๋องพักน้ำนะครับ ท่อยางนะครับ อยู่ในส่วนนี้ก็จะเป็น ท่อน้ำพลาสติกข้างเครื่องนะครับก็จะอยู่ในจุดนี้นะครับมีการ recheck มีการเปลี่ยนแล้วในทุกจุดเลยนะครับท่อยางต่างๆระบบหมุนเวียนของน้ำนะครับท่อยางหม้อน้ำนะครับตัวหม้อน้ำ รวมถึงนะครับเช็คในจุดความเสียหายของบริเวณเครื่องยนต์นะครับในหลายจุดหลายอย่างที่ มีการเสื่อมสภาพลงนะครับจากการใช้งานมาในระยะเวลานานเนี่ยแต่คันนี้ก็มีการ service นะครับ คันนี้ประวัติเดิมมีการ service ศูนย์มาตลอดนะครับทุกตั้งแต่ออกป้ายแดงจนถึงปัจจุบันเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นการปรับสภาพแบบพรีเมียมของ Mercedes Perfect ในการ recheck ในทุกจุดนะครับก่อนที่ลูกค้าจะรับรถก็เป็นมาตรฐานแบบนี้ในทุกคันนะครับในส่วนต่างๆนะครับบริเวณแผ่นปิดใต้ท้องนะครับหรือหลายท่านเรียกว่าแผ่นกันแคร้งเนี่ยตรงนี้เราล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับอยู่ในจุดนี้ด้วยนะจะมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับในส่วนของแผ่นปิดใต้ท้อง ล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ ให้ทั้งหมดนะครับเพื่อ ให้เกิดความใหม่มากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่หลังจากนี้ไปหากมีนะครับการรั่วซึมของระบบน้ำหรือระบบน้ำมันเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายนะครับจะไม่ทิ้งคราบเก่านะครับที่เกิดจากภาวะในการ service ที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำนะครับ ในน้ำนะครับระบบน้ำหล่อเย็นเนี่ยจะเป็นลักษณะสีแดง รวมถึง ในส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยจะเห็นคราบได้เลยนะครับในจุดตรงนี้ หลังจากที่มีการนะครับล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยน้ำจะเป็นลักษณะสีแดงนะครับ ก็เป็นมาตรฐานในแบบนี้ในทุกๆคันนะครับสำหรับคันนี้ก็ E 250 CGI นะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ7 speed รวมถึงนะครับเป็นปี 2012 เป็นเกียร์คอ7 speed แล้ว สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการความรู้นะครับหรืออยากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ service ในลักษณะนี้นะครับหรือเป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect ในทุกคันในลักษณะนี้ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.